นี่
ชาวประมงพื้นบ้าน ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง สุดประหลาดใจ หลังจากพบฝูงปลิงทะเลสีแดงส้มจำนวนนับล้านตัว ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านหาดยาวมดตะนอย ซึ่งเป็นแหล่งหญ้าทะเลผืนใหญ่ที่พยูนมักจะมาหากิน โดยบางหมาหรือนายวิโรจน์เบนมูด อายุ 45 ปี ชาวประมงพื้นบ้านบ้านหาดยาว ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูความประหลาด หลังจากได้พานักท่องเที่ยวไปชมพยูน สัตว์อนุรักษ์ประจำจังหวัดตรัง ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านหาดยาว เชื่อมต่อกับหมู่บ้านมดตะนอย โดยได้พบเห็นฝูงปลิงทะเลสีแดงส้มจำนวนนับล้านตัว อยู่เป็นสายๆเหมือนสายน้ำทอดยาวตามแนวหญ้าทะเล
เนี่ยหญ้าใบมะขามตรงนี้ ที่ทะเลเนี่ยหญ้ากับใบหญ้าคาเหลว
กินเนื้อที่ 30-40 ไร่ สร้างความแปลกใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เคยพบฝูงปลิงทะเลจำนวนมากมายเช่นนี้มาก่อนเลยในท้องทะเลตรัง
นี่ใบมะกรูด นี่ครับ
โดยบางหมานเล่าว่า บริเวณที่ตนเองได้พบปลิงทะเลสีแดงส้มฝูงนี้
เอ๊ะมันตัวปลิงเหรอ
เดิมเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์
กับปลิง แล้วมันกินหญ้าไป
มีแหล่งหญ้าทะเลผืนใหญ่ทั้งหญ้าทะเลพันธุ์หญ้า
ทำไมตัวมัน
ว่า
คา แต่ขณะนี้ตายหมดแล้ว คงเหลือหญ้าทะเลพันธุ์ใบมะกรูด
ชีวิต
และหญ้าทะเลพันธุ์ใบมะขาม
นั่นแหละหญ้าดี
ซึ่งเป็นอาหารพยูน
จะอยู่
และมีพยูนมักเข้ามาหากินหญ้าทะเลอยู่เป็นประจำจำนวน 3 ตัว
ยาวมันเลย
ซึ่งก่อนนี้ตนเองก็เคยพบปลิงทะเลชนิดนี้บ้าง แต่มันจะกระจายอยู่ตามแหล่งหญ้าทะเลตางๆ
เพิ่งเคยเห็น่มันเลย
จุดละ 3-5 ตัวเท่านั้น
ผมก็ไม่เคยเห็นมันเลย
ไม่เหมือนกับครั้งล่าสุด
ตั้งแต่
ที่ในห้วงนี้
ใบมะกรูดใบมะขามติดเต็มเลย
จนสร้างความแปลกใจให้กับพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านเป็นอย่างยิ่ง
มันเกาะเออหรือวะ
ครับ
เพราะพวกมันมารวมตัวกันเป็นสายยาว เป็นจำนวนเยอะมาก
เนี่ยค่ะ
ขณะที่ตนเองก็เพิ่งจะมาพบเห็นเป็นครั้งแรกในช่วงอายุ 45ปี
มันก็เรียกแค่นี้แล้ว ก็เรียกว่า
ปลิงทะเลสีแดงส้ม
ไม่ว่าไม่รู้ปลิงอะไร
จะมีลักษณะเป็นตัวกลมๆแข็งๆแต่สิ่งที่แปลกสำหรับปลิงทะเลชนิดนี้
แต่มาครุน
ที่บางหมานได้จับขึ้นมาดูก็คือ บริเวณลำตัวของมันจะมีหญ้าทะเลติดอยู่ ทั้งหญ้าใบมะกรูด และหญ้าใบมะขาม ซึ่งเป็นหญ้าทะเลที่พยูนชอบกิน รวมทั้งยังมีเปลือกหอยและดินทราย ติดอยู่ตามตัวของมันด้วย เสมือนกับว่าอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้กับปลิงทะเลชนิดนี้
ตัวมัน
ก็จะติดตัวมันไปทั้งหมด บางหมานจึงได้นำปลิงทะเลชนิดนี้ส่งไปให้นักวิชาการเพื่อทำการตรวจสอบต่อไปแล้ว เพื่อหาความกระจ่างชัด และอยากให้นักวิชาการเข้ามาตรวจสอบต่อไป ว่าเป็นปรากฏการณ์อะไร จะมีภัยคุกคามกับปลิงทะเลหรือธรรมชาติ
แต่ว่า
เปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่
ประเดี๋ยว
หรือว่าพื้นที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ปลิงเข้ามาหากินในพื้นที่นี้
ปลิงแดงนี้มันอยู่ตามแนวหญ้าทะเล แต่ว่าเราไม่เคย เจอปรากฏการณ์ที่ว่า เป็นสายเป็นฝูงอย่างนี้ครับเยอะมาก เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมตอนเป็นเด็กเนี่ย เวลามาเอาจักตีนนั้น เจอก็ ในแนวเองหญ้าทะเลเนี่ยก็ประมาณสัก กอหนึ่งก็ 4-5 ตัว อีกจุดหนึ่งก็ 2-3 ตัว แต่นี่เล่นกันเป็นฝูงเลยครับ ไม่เคยเห็นตั้งแต่อายุมา 45 ปีแล้ว เพิ่งเห็นครั้งนี้ครั้งแรก
แล้วนี่มันมาปรากฏตัวแบบนี้มันนานแค่ไหนแล้ว
เพิ่งเจอเมื่อวานครับ ผมพาลูกค้ามาดูพะยูนเจอเมื่อวาน
แล้ว มัน กินเนื้อที่ตรงนี้เท่าไหร่ได้
เนื้อที่ตรงนี้ ประมาณ 30-40 ไร่ครับ
คิดว่ามันมากินอะไรอะ
แต่ว่า ผมนึกว่ามันจะไปกินหญ้าทะเลไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าต้องตรวจสอบก่อน แต่ว่าที่ลำตัวปลิงแดงเนี่ย ที่จับขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ย จะมีหญ้าใบมะกรูดที่พะยูนกิน จะมีเปลือกหอยทุกอย่างที่ติดตัวเขาอ่ะ คือจะอะไรก็เข้าใกล้ปลิงเนี่ยจะติดทุกอย่างเลย ไม่ว่าเปลือกหอยไม่ว่าดินทรายไม่ว่าหญ้าทะเล ไม่ว่า หญ้าคาที่เห็นเมื่อกี้
คือเราก็ไม่เคยเห็นที่มากมายขนาดนี้
ครับไม่เคยเห็นมากมายขนาดนี้เลยครับ เยอะมาก สมัยก่อนตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์เรื่อง กุ้งหอยปูปลาหญ้าทะเล เพราะมีหญ้าทะเลเยอะ แต่นี่หญ้าทะเลหญ้าคาเสียหายไปเยอะแล้ว ก็เหลือแต่ หญ้าใบมะกรูด กับใบมะขามที่พะยูนกินอยู่ตอนนี้ ตรงนี้ที่หาดยาวตรงนี้มีอยู่3ตัวพะยูน
แต่นี่คือมันเข้ามาอยู่ในแหล่งหญ้าทะเล
ครับเข้ามาอยู่แหล่งหญ้าทะเลครับ เนี่ยก็ยังนึกอยู่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์อะไร ตั้ง40-50 ปีแล้วผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก แต่ก็อยากรู้อยากให้ทีมอาจารย์ประเสริฐทีมวิจัยราชมงคลปากเมง อยากให้มาวิจัยหน่อย